โดยเบื้องต้นเนี่ยถ้าเป็นแรกๆเนี่ยเราก็จะแนะนำเรื่องของการออกกำลังนะครับออกกำลังเพื่อให้กล้ามเนื้อต้นขาเนี่ยแข็งแรงนะครับข้อ2ก็คือพยายามหลีกเลี่ยงการคุกเข่านั่งยองๆหรือขึ้นลงบันไดบ่อยๆนะครับหลังจากนั้นเราถึงแนะนำเรื่องของการกิน ยาเพื่อบำรุงกระดูกอ่อนผิวข้อนะฮะหรือการฉีดน้ำเลี้ยงข้อเข้าไปในเข่าเพื่อช่วยลดความรุนแรงของตัวข้อเข่า ให้ยืดอายุการใช้งานไปได้เรื่อยๆนะครับ ในระยะหลังๆก็มีเรื่องของการฉีดเกล็ดเลือดเข้าไปในข้อนะครับซึ่งก็จะมีผลดีกับตัวกระดูกอ่อนผิวข้อช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวข้อเข่าไปได้ระยะหนึ่งนะครับในกรณีที่คนไข้มีความลำบากในการใช้ชีวิตจริงๆความเจ็บปวดการใช้งานของตัวข้อเนี่ยกระทบการใช้ชีวิตของคนไข้เนี่ยร่วมกับการเอ็กซเรย์แล้วเห็นว่าผิวข้อเนี่ยถูกทำลายไปมากกระดูกมันชิดกันแล้วเนี่ยเราจะแนะนำเรื่องของการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าให้เขาครับ การผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเนี่ยจะทำให้ตรงผิวข้อเนี่ยเรียบและลื่นนะฮะทำให้การเคลื่อนไหวของข้อเนี่ยดีขึ้นถ้าการเคลื่อนไหวของข้อดีขึ้นไม่มีเจ็บไม่ปวดเนี่ยคนไข้ก็สามารถที่จะลุกขึ้นหรือนั่งลงได้ดีขึ้นขึ้นลงบันไดได้นะนั่งกับพื้นได้ ไปเที่ยวได้นะครับใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนคนอื่นโดยทั่วไปนะครับ เบื้องต้นหลังผ่าตัดเนี่ยเราก็จะเริ่มให้คนไข้เนี่ยกายภาพภายในวันรุ่งขึ้นหรือ2วันหลังจากที่ผ่าตัดโดยส่วนใหญ่เนี่ยภายในสัก 2-3 วันเนี่ยคนไข้ก็สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เช่นเดินไปกินข้าวได้เดินไปเข้าห้องน้ำเองได้นะฮะแล้วเราก็พยายามกระตุ้นให้คนไข้พยายามกายภาพตัวเองบ่อยๆภายในสัก2สัปดาห์เนี่ยคนไข้ก็สามารถที่จะทิ้งไม้เท้าสามารถที่จะเดินเองได้ การผ่าตัดเนี่ยก็จะสร้างรอยแผลเป็นบริเวณหัวเข่านะครับส่วนแผลเป็นเนี่ยจะมากจะน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของคนไข้นะโดยส่วนใหญ่ก็จะมีรอยขีดตรงหน้าขานิดหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้เราก็มีวิวัฒนาการนะครับที่จะช่วยลดรอยแผลเป็นได้นะเช่นการกินยาทายานะครับสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของข้อเข่านะครับหรือว่ามีคนรู้จักที่เป็นมีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่านะครับ ไม่แน่ใจก็กลับมาปรึกษาโรงพยาบาลในเครือบางปะกอกได้นะครับ